สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี และสวัสดีพี่น้องชาวเพจและชาว YouTube ครับผม เมื่อนี้ ได้มาอยู่หน้างาน ขุดขนครับ ของหจกอเจริญชัยครับผม หน้างานอยู่อำเภอนาเสียกครับผม จังหวัดมหาสารคามครับ ในวันที่ฝนตกครับผมพี่น้อง เจ้ารถขุดกะ โกเบโก้ครับผม เอส เค Super เอฟ เอ็ม รุ่นสิบครับผม ทั้งสองตัวเลยครับผม เพิ่งได้ย้ายเครื่องมือมาถังน้ำมัน กับรถสิบล้อครับผม ส่วนหน้างานก็ต้องรอ ให้น้ำแห้งครับผม จังค่อยสิได้ ค่อยดินขึ้นมาข้างบนครับผมมาเฮ็ดคันคูข้างบนครับ บรรยากาศครึมๆ ฝนก็ตกครับผมฝนตกลิ้น ยังบ่ทัน ได้ถอยดินขึ้นมายังบ่ได้มีรถขุดขนขึ้นมาครับผม ต้องรอให้น้ำแห้ง ก่อนครับ อ่ะคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเพียงแค่นี้ครับผม ครับ สวัสดีครับ